เฮ้ย อันนี้ใครวะ เออจำไม่ค่อยได้ว่ะเป็นใครมั่งเนี่ย มาสลังไม่ถ่ายแล้วมาลงมาลูกลงมา เออนี่ถ่ายกับน้องม.1 ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะถ่ายให้หลายๆนั่นเลยถ่ายหลายๆช็อตเดี๋ยวครูเอาไปตัดเอง
รถตู้พวกผู้ชายนู้น
เอาไปถ่ายเลยไปถ่าย ตอนเขาขึ้นอยู่บรรยายอะไรบ้างก็ได้แล้วแต่
โอ้เลย
มาก่อนมาก่อน
ไหนลูก
Jalan kedok datang ni.
Api dari situ lagi naik gini.
Ye.
Kerang ni, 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 ni. Dia tengah juga biar orang kita tahu dia. Nanti lu. Tapi ni
เดี๋ยวมาแกะ ภาพเดียวหมู่พวกเธอต้องมีครูภาพ
ผมตัวเบาไว้ประเตียบัง
ภาพหมู่รู้จักหมู่ไหมคะ
รู้จักไหมหอมออูไม่เอกหมู่
ไปเลยไปป้ายตรงนู้นมันมีป้ายด้ามขวานไปเขียนไปถ่ายไปเอาภาพหมู่ตรงนู้นไป
วิววิวภูเขา
ที่หัวมุมตรงนู้น ป้ายด้ามขวานอ่ะ ไปป้ายตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้น
Alah,
Api. Mau jalan likong tu.
ไอ้ซันแกอย่าซูมมาที่ฉัน ซูมไปไหนเออซันนี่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 
ไหนถ่ายอะไรดิ
Dah. Gapo?
ถ่ายยัง
สองอยู่ด้าน
Mahal pula.
ได้เยอะไหม นี่ถ่ายบริเวณถ่ายเลย
เออหวานหายไปไหน
ไปเยี่ยวอยู่ หวานหายไปไหนแล้ว โอ้ยมีปลาด้วยนะ
ครบหรือยังจะได้ไปละหมาดแล้วครบหรือยัง
ต่อไปนี่ต่อไป
สถานีต่อไปละหมาด ละหมาดเสร็จไปเล่นน้ำตก
ที่ไหน
ที่
สายรุ้ง ชื่อเพราะมากน้ำตกสายรุ้งนะคะ เดี๋ยวสถานีต่อ